ผู้ชมวันนี้ผมมาเล่น Toilet Tower Defense นะครับพอดีว่า อืม วันนี้ผมมันมาโซโล่นั่นเองครับผม แล้วผมบอกให้ว่าไอตอนนี้เนี่ย ก็ผมในคลิปช่วงแรกผมบอกให้นะ ที่เรือมันลดป้อมเหลือสามร้อยมีเหตุผลครับ ไม่ใช่เหลือร้อยหนึ่งเพราะไอแมวมันเข้าไปในป้อมนั่นไอแมวมันเข้าไปเลยเนี่ย แมวเข้าไปปุ๊บไอแมว toilet นั่นน่ะไอ cat toilet นั่นน่ะ บูมบ้านเกือบแตก แต่สรุปเจอกิจเอออนาใจจัง ผมเนี่ยอนาอนาใจ อนาใจจัดเลย ไอตรงกิจนี่แหละหนัก เออแต่มันก็กำจัดได้อะ มันอยู่ในอีเวนต์ใหม่ น่าจะไม่ใช่ น่าจะ map ใหม่ หรือไม่ก็อีเวนต์อ่ะ มันชื่อว่า The Void อืม มันแบบว่าเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย เมื่อก่อนมีซานต้า ตอนนี้โรดฟาร์มครับ เพราะว่า เออมันต้นเกมดีวะก็มันมีข้อดีกับซานต้า มันดีกว่าซานต้า มีเหตุผลอยู่ก็คือ มันให้มันอัพไวไง มันค่าอัพถูกถึงจะได้เงินทีละหกร้อยก็ตาม มันได้เงินไวด้วย ข้อดีของมันอ่ะ มันคือได้เงินไว แต่ผมชอบ มาขายตัวนี้ Guardian ออกลง ยังไม่ใช้ time stop ตอนนี้ time stop น่าจะไม่ต้องใช้แล้ว โอ้ยต้องใช้อีกโอ้ยอีกยาเออ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ พอดีเมื่อกี้แม่เรียกครับ แล้ว โอ้โห ยังไม่ตาย เออ ล่าสุดตอนสิบสองอะโอ้โห ไอ้ Guardian นี่แตกหมดเลย Guardian นี่แบบแตก แตกครับ แตกอะแตกหมดอะเออ เลือดไหลเป็นน้ำอะเลือดมันอะไหลเป็นน้ำเลย ขายไปดีกว่าเยอะเออ ไปเอา future เอา future มันอัพถูกดี เออควรแล้วที่เรา เอา future ให้มัน max ก่อน แค่ Guardian ตัวเดียวก็จะเกือบคุ้ม อืมตอนนี้แหละครับ แม่ แม่ไปบอกว่าเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะเตรียมของแบบว่าเออไปต่างจังหวัดอะครับพอดีว่าผมไม่ได้ ตอนนั้นเล่นเกมอยู่โอ้โหเออไอ้บอสตัวนี้ไง pumpkin ใช่ปะเออ pumpkin แหละเออนี่ไง pumpkin pumpkin เลือดน่าจะแปดล้านใช่ปะ เออแปดล้าน Pumpkin Mutant Toilet โอ้โหน่าเลย มันมันเป็นตัวอีเวนต์ของเออรู้เลย ว่าอีเวนต์อะไร ถึงผมจะไม่สามารถไปเล่นถึง wave นั้นได้แต่ผมไปดูช่องพิคัชชาวครับใช่แล้ว ดูเอาก็พอขายตัวนี้ เพราะตัวนี้น่าจะเงินคุ้มอยู่เออน่าจะแรงแหละเออ น่าจะใช้ประมาณเกือบน่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงได้เออถึงจะผ่านได้ อืม เออจัดการได้สักทีนึง อันนี้บอสจาก wave เก้าสิบโอ้โห อืม อืมเท่าไหร่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน โอ้ยากยากกว่านี้ก็มีมาแล้วครับผมพูดตรงๆยากกว่านี้ก็คืออีเวนต์คอกแล้วอะ เลือดบอสตั้งสองล้านโอ้โห ไม่ใช่ตั้งยี่สิบตั้งยี่สิบล้านโอ้โห อนาถอนาถใจจริงๆ แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะเรายังมีตัวตึงอยู่ น่าจะอีกยาวอ่ะ อืม ผมคิดว่าน่าจะแตกก็แหละบ้านน่าจะแตกตอนนี้แหละเออง่ายๆถ้ามันมีมอนหลุดอะ ค่าค่าอัพเงินยังไม่พอนี่หนักเลย คือแบบ มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วอะตอนเนี้ยพูดตรงๆว่ามันยากมากเลย ยี่สิบสามตัวเกมมันก็แหลกแล้วว่าถ้าอยู่ดีมันทับซ้อนกันอีกอะ อืม เอา future มาหนึ่งร้อยตัวมันก็จะไม่ไม่ถ้ามันมี Infinity Unit อยู่เออว่าให้ลองใช้ Infinity Unit สักประมาณแบบ แต่ว่าคุณจะกดแบบว่ากดใช้ตอนไหนก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะเห็นผมทำคลิปก็ได้นะ เพราะว่าผมนั้นน่าจะต้องทำ ต้อง เก็บของไปต่างจังหวัดน่าจะพรุ่งนี้ ที่คุณน่าจะเห็นผมลงคลิปหรือเปล่าไม่รู้อะ ผมอาจจะ กินลงคลิปอะส่วนไอคลิปภาคดอสตูดิโอถ้าทุก มันยังไม่มีใครอยากดูเลยเนี่ยตอนเนี้ยยังไม่มีใครดูบูจะท้ออยู่แล้วแต่อย่างนั้นก็มีคลิปเกมมาเล่นแหละ จะได้มาจะได้เชื่อไงว่าผมยังติดตามอยู่เลยเออ แต่ผมส่วนใหญ่ผมไม่ได้ Skibidi Tower Defense แล้ว Broken Heart Toilet หกตัว เออเนี่ยแถวหน้าเนี่ยเออเลือดไหลเป็นน้ำอยู่เออ ใช่ได้นะ โอ้สี่หมื่นห้า ขายก่อนครับ ขายไปตัวนี้มา น่าจะเออ damage น่าจะกำกำจัดได้อะเออกำจัดได้อะ ก็ไปยี่สิบสมัครไปกำจัดได้ไม่ใช่แล้ว แปดพันเออ มา future ล้วนๆตัวนะขั้นขั้นนี้ up หนึ่งหมื่นที่เหลือทุกคนก็รู้ใช่แล้วครับ uncommon ล้วนๆครับ เป็นตัวที่น่าจะโคตรดีเลย มาปิดท้าย ผมผมน่าจะไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยพูดตรงๆเนี่ยน่าจะเริ่มไม่ไหวแล้ว wave นะผมน่าจะเริ่มไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ยมีแค่อย่างเดียวก็คือ น่าจะน่าจะผ่านยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอเคเหลือแค่ตัวเหลือแค่ฝั่งเดียวครับใช่แล้ว คุณจะต้องรู้เพราะนี่คือด่านโหมดไรไม่ใช่ นี่เอ้ยมันต้องแบบนี้หน่อย ไปเจอคลิปนึงอะที่เขาเล่นโหมดโอไฮโอโหมดใน Toilet Tower Defense อะแอดตัวทะเลมาได้ไงไม่รู้ใน wave สามงงมาก โอ้โห นี่ลด unit แล้วนะเนี่ย นี่อุตส่าห์กดทำ stop ป้อมน่าจะแตกเลยห้าเจ็ดเนี่ย โอ้โห ยังไม่เจอบอสด้วยซ้ำอ่ะ มันน่าจะต้องมีกู godly หรือไม่ก็ ultimate จัดการได้ ของเราน่ะเหรอ mythic อะ mythic เองแค่ระดับ mythic จะไปผ่านได้ไงก่อน อืมโอเคครับพี่ พี่นั้นทำดีมากเลย โอ้โห ไอตัวพวกเนี้ย เออ ก็เจอบอสที่มันเป็นหนึ่งในเอเลดอะเยอะแล้ว มันก็คุ้มแล้วสำหรับผมก็คือคุ้มแล้ว มันก็คือคุ้มหมดแล้วแหละ ง่ายๆอะเออ เออ เอ็งทำดีมากเลย เอ็งจะทุบป้อมไปเลย เออ ป้อมแตกได้มาสามร้อยเออ คุ้มอ่ะ งั้นขอ งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ไปละ bye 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 bye.